สวัสดีครับ หายกันไปนานนะครับ ลืม cast นะครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ ผมเซฟเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็มาเล่นเกมนี้ครับ นี่เขาเรียกว่าเกมอะไรนะ PK XD นะ ใครเคยเล่นไหม คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ มันเป็นเหมือนเกมที่แบบเก่าๆนะครับ ผมตั้งชื่อน้องได้ ผมตั้งชื่อว่าเซฟ นั่นคือตัวผมเองนะฮะ ซึ่งผมสุ่มสัตว์มาหลายตัวเลย นี่นะครับ สัตว์มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7หรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะครับ พี่ไทเกอร์ใหญ่สุดนะ โบอานี่คือไม่ใช่ นี่น้องเล็กสุดนะครับคือเซฟ spot แปลว่าจุด อันนี้คืออะไรนะ ขาวแปลว่าขาวนะภาษาญี่ปุ่น อู้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่น้องโกนะครับ โกแปลว่าทอง โอเค เปลี่ยนเป็นน้องโกนะฮะ ผมชอบน้องเซฟมากกว่า ผมชอบตรงที่น้องบินนะ คือน้องคือเป็ดใช่ไหมน้องคือเป็ดใช่ไหม เป็ดหรือนก มันบอกว่า duck ตอนที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ทุกคน มี quest ให้ทำไหม ไม่มี อันนั้นคือ quest อะไรไม่รู้ โอเค ผมจะไปในเมืองนะทุกคน ผมจะไปส่งพิซซ่าเพื่อเอาเงิน เกมนี้มีแค่นี้แหละ ใครเบื่อก็ไม่ต้องดู <laughs> กดไลค์ด้วยนะ หรือว่ากดติดตามก็ได้ หรือแชร์ก็ได้นะครับ โอ้อยู่นี่ อยู่ใกล้แค่นี้ทำไมเลยไม่ทำไมไม่มาซื้อเอง จิบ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 ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บางคนเนี่ย หลายคนเลยอาจจะไม่เคยเล่นเกมนี้ แต่ใครเคยเล่นคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เออตรงนี้ตรงนี้ อ๋อกดสิกดสิกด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 โอเค ถ้าส่งพิซซ่าเนี่ย น้องสามารถโตขึ้นได้ แต่ว่าน้องเป็น level max แล้วไง คือไม่สามารถโตได้ละ น้องบินว่อนนะ ไปแล้ว ขอว่าไปบ้านเลยไหมมาเล่นสไลเดอร์หน้าบ้านนะเข้าบ้านเข้าบ้าน โอเคครับทุกคน นี่เข้ามาโดนต้อนรับเลยเห็นไหม โอ้ย ตกแต่งเองหมดเลยนะครับ ทำไมสำเนียงเป็นอย่างนี้วะ ไปชั้นสองดีกว่าทุกคน ไม่รู้ทำอะไร ขอเต้นหน่อยแล้วกัน เนี่ยขึ้นบันไดมาก็โดนต้อนรับเลย เข้าห้องตรงนี้ก็โดนต้อนรับเลย ตรงนี้ไม่โดนต้อนรับนะครับ
Hurt, but it's all good, 'cause as long as
ออกไปก็โดนต้อนรับ
as long as
ห้องนี้ก็โดนต้อนรับ
care about the weather, let it rain.
นี่ก็โดนต้อนรับในขนาดห้องน้ำยังโดนต้อนรับเลยทุกคน
Had a talk today. Told me when I see the trouble,
เปิดน้ำได้นะ
walk away. Wait. Sometimes you gotta space out.
ชักโครกนะ
Sometimes you gotta
ทิชชู่ที่ตรงนี้คือมันแบบ
Sometimes
ห้องอาบน้ำนะครับ พามาทัวร์นะ พามารถทัวร์ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือร่างทรงหรือเปล่า
It's gorgeous.
นี่คือร่างที่จะตามเราเหรอ นี่ใช่ไหม เราลองออกไปนอกบ้านสิแล้วก็รอให้มันตามมา คือเราเอาไว้เก็บของได้เหรอ ไม่ได้อ๋อเราต้องอยู่ในบ้านเท่านั้นอันนี้อะไรเนี่ย ลองอะไรลองเข้าไปดูดิ บ้านใครอะ บ้านจรวด
Sometimes the way it sounds might hurt,
โอ้สวยมาก
good, 'cause as long as we together and as long as it's clever, I don't care about the weather, let it rain.
อะไร เอา โดนเตะออก
Me and my conscience had a
ผมดูบ้านก่อนนะครับ ว่าถ้าผมมีตังค์ผมซื้อบ้านไหนได้บ้าง
Way, way. Sometimes you gotta space out. Sometimes you gotta change route.
เออแต่ว่า
Sometimes
ขอตกแต่งบ้านนี้ก่อนได้ไหม ขอตกแต่งบ้านนี้ก่อนได้ไหม ขอตกแต่งบ้านนี้ก่อน น้องหิวน้ำอ่ะทุกคนแป๊บนึงนะ เปลี่ยนกับบ้านนี้ก่อน มันต้องยากลำบากแค่ไหนวะเนี่ย โอเคโอเคโอเค พาน้องไปกินน้ำก่อน นี่คือร่างทรงเหรอ teleport มา โอเคช่างมัน ผมว่าผมจะตกแต่งบ้านนั้นให้มันดูสวยดูเก๋ ตังค์มีอยู่แค่24,000จะทำอะไรได้เนี่ย พวกมันลงทุนกับบ้านนี้หมดแล้วอะ เดี๋ยวค่อยไปส่งพิซซ่าเอา ได้หรือเปล่า โหโล่งโจ้งเลยทุกคน คือตอนเริ่มเกมมาไม่ได้สั่งอะไรเลย ซื้อบ้านใหม่เลยนะ นี่คือเลย นี่คือเลยอะไรวะ เตียงนอนรถ ตั้ง ขออภัยครับ น้องดังหน่อย แล้วมันจะทำห้องอาบน้ำยังไงเนี่ย จานข้าวหมา อันนี้ไงนี่ไง ตั้งไว้ตรงนี้เลยได้ไหม แล้วที่อาบน้ำนอนนะ ที่อาบน้ำนอนนะ ที่นอนนั้นน่ะที่นอนนั้นเป็นจระเข้ จระเข้ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> จระเข้ มีมเกย์ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ พร้อมจะตกแต่ง
เงียบ
พร้อมจะตกแต่งทุกเวลา นะ ทุกคนจะโดนต้อนรับมันตรงนี้
อู้ดีๆอู้ดีๆนั่งไงอู้มา อู้ว่าจะไร อย่างก็ อู้บ่รู้เรื่องเป็นภาษาคน
ขอโทษนะครับน้องขอโทษนะครับทุกคน พอดีน้องเป็นอะไรไม่รู้นะร้องไห้
นี่ยังอย่างก็ อู้ดีๆ
ไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่านะ
อย่างอู้
พอดี น้องร้องไห้นะ
อู้มาจากไหนนะ
น้องอาจจะกวนนิดหน่อยขอโทษด้วยนะครับ แผ่นโอ้โหแผ่น เต็มห้องเลย ไม่ใช่เต็มห้องเต็มบ้านเลยเนี่ย แหละมานี้ ริมห้องครัวห้องครัวห้องครัวทุกคน แล้วห้องครัวมันจะตั้งตรงไหนล่ะเนี่ย ห้องอาบน้ำ ทีวีทุกคน ตรงนี้ นี่นอนดูทีวีอย่างชิวๆนะ โอเคครับทุกคนแค่นี้ ลืมลงสีทุกคน สีลุ้ง หรือเป็นดาวดิเอาเป็นดาวแล้วกันทุกคน
ไอเงียบไปก่อนมันแม่ แม่ไปแล้วเด้อ
น้องจะดังนิดหน่อยนะครับทุกคนน้องร้องไห้ ไม่รู้ทำอะไรให้แม่โกรธนะ คือ โอเคขอโทษด้วยนะครับ น้องร้องไห้นะก็ไม่รู้ก็ ใครที่ดูอยู่ก็อาจจะได้ยินเสียงน้องผมนะ ขอโทษด้วยนะครับ คือน้องเขา ไม่รู้ทำอะไรให้แม่ครับ คือใครดูอยู่ก็ ขอโทษนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ น้องไม่หยุดร้องนะครับ วิน่า วิน่าหยุดร้องครับหยุดร้อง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  ต้องปลอบนะครับต้องปลอบ ไปทำอะไรให้แม่เขาโกรธแล้ว ต้องขอโทษด้วยนะครับ น้องร้อง ไม่รู้ไปทำอะไรให้แม่เขาโกรธ วินะหยุดร้อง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  ไม่ต้องร้องทำอะไรให้แม่เขาล่ะ คือ ไม่ต้องดูก็ได้นะครับเลื่อนผ่านได้เลยแต่ว่า กดใจให้กันด้วยนะขอร้องล่ะ บ้านดูแค่เนี้ยบ้านอยู่แค่เนี้ย เข้าไปปุ๊บบ้านอย่างใหญ่เลย วิน่าอยู่ร้องครับอยู่ร้องอยู่ร้องอยู่ร้อง เอาไปหาแม่ไปเอาไปหาแม่แล้วเอาไปหาแม่เอาไปหาแม่ อยู่ร้อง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  เดี๋ยวให้ไปดูพี่แข่ง เดี๋ยวให้ดูพี่แข่ง ต้องปลอบด้วยนี่ครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปแข่งฟุตซอลแล้ว เงียบเงียบเงียบโอเคมีเพื่อนเข้ามาด้วย ขอโทษด้วยนะครับน้องกวน ใครจะเลื่อนผ่านก็ได้เลยนะครับ มาดูก็ได้นะครับไม่เป็นไรไม่ได้บังคับให้ดูนะ ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้องเดี๋ยวแม่เขาก็กลับมาแล้วแม่เขาแกล้งมั้ง โอเคเงียบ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  ดูโทรศัพท์ไปนั่น โอ้ยนอ ชีวิต ขอเปลี่ยนบ้านกลับนิดนึง สไลเดอร์สักรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะจบคลิปละ ชึบ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ พอไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ